สวัสดีครับ วันนี้ข้างทางเจอกันอีกเนาะ <laughs> ก็มีหลายคลิปเนาะก็เจอกันตลอดครับผม อันนี้แอดไลน์ครับผม ก่อนอื่นผมฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้น้อง เนาะครับผมจะได้มี เงินทองมาซื้อจะได้มาบวก บางๆนะครับพวกพระเนาะใครสนใจอยากเช่าซื้อขายเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ถ้าอยากได้ถูกก็ฝากกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยอดไลค์ยอด ดูเยอะๆครับผมยอดติดตามเยอะๆครับผม อันนี้ใครอยากซื้อขายครับผมนี่ก็แอดไลน์มาได้ครับผม เขียนหน้าจอหรือจะเป็นเฟซผมครับผมนี่ครับเฟซผม นี่ครับเฟซหน้าเฟซอาจจะไม่มีอะไรครับเกี่ยวกับพระเนาะ มันเป็นเฟซส่วนตัวเนาะแต่ทักมาถามได้เช็ครูปขอรูปขอดูรูปอย่างงู้นงี้ได้ครับอันไหนมีน้องก็มีอันไหนปล่อยน้องก็บอกปล่อยครับผม ราคานี่ก็ราคา อาจจะไม่ได้ราคาอันนี้อาจจะสูงหน่อยนึงหรือ อาจจะต่ำก็มีเนาะ มันก็แล้วแต่ บางสถานการณ์ ว่าบางทีน้องก็ได้ราคาบวกมาเนาะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับผมปรึกษาคุยกันได้ครับผมรับประกันแท้ทุกองค์องค์ไหนน้องไม่รู้น้องก็ บอกตามไม่รู้เนาะ อันไหนน้องชัวร์น้องมั่นใจนี่น้องกล้ารับประกันครับผมคืนตัง100%ด้วยครับผม เนาะแต่ว่าถ้ามีค่าส่งน้องก็ขอหักเนาะ <laughs> ครับผมไม่มีว่า หัก 10% 20% โอ้อันนี้หลอก ครับน้องไม่มีครับผมน้อง หักกล้าหักเลยครับผมอันนี้ น้องจะมาให้ชมสมเด็จครับผมอันนี้แท้ทันหลวงปู่ครับผม ของหลวงปู่บุญมี เนาะลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาหลวงปู่บุญมาเนาะอีกหลายๆองค์ครับผมที่ผมไม่รู้เนาะ อันนี้ผมก็มีความรู้เท่านี้ อันนี้เป็นหลวงปู่บุญมีอยู่กระนวนขอนแก่นครับผม บ้านโนนสัง บ้านโนนสังเนาะ อยู่กระนวนขอนแก่นท่าน ถ้าใครรู้จักจะรู้ดีครับผมว่าท่าน หูทิพตาทิพเนาะมันตาเห็นเนาะครับ ใครไปนี่ ไม่ต้องบอกหรอกแกก็รู้ว่า จุดประสงค์อะไรเนาะมาดีมาร้ายแกรู้หมดครับ แกมีเป็นพระรูปหนึ่งที่ผมก็นับถือเหมือนกันครับอันนี้ผมจะมาให้ชมสมเด็จครับผม อันนี้ สมเด็จ ก็อยู่วัดก็ องค์ละ100ครับผมแต่ว่าอันนี้ น้องขอ250นี่แต่ว่าหายากครับสร้าง700องค์ครับผม อันนี้มีไม่ถึง ประมาณ70องค์ครับผมฝังตะกรุดเนาะ ที่ฝังตะกรุดแล้ว อันนี้สำคัญมากก็คือ ไหนเนาะ หลวงปู่จะจารให้ครับ น่าจะจางหายแล้ว แล้วก็ที่สำคัญมี มวลสาร ของสมเด็จ วัดระฆังนะผมก็ไม่แน่ใจเขาว่ากันนะคนสร้างเขาว่ามีสมเด็จวัดระฆังมี สมเด็จ ของหลวงปู่หลายๆเกจิครับผมของหลวงปู่ทองมา ครับผม หลวงปู่ทองมาหลวงปู่ บุญมาขอนแก่น ก็มีครับผม นี่ครับ เป็นมวลสาร มวลสารก็ดีเหมือนกันนะครับผมว่า ท่านเคย มีลูกศิษย์คนหนึ่งเนาะเคยไม่ขออนุญาตท่าน ในการถ่ายรูปเนาะ ไม่ขอพอกดถ่าย3 ครั้งครับผมครั้งที่4กล้อง เสียครับผมนี่ครับอันนี้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่อันดับแรกต้อง ขออนุญาตท่านก่อนครับบางอย่างท่านก็ไม่อยากอันนี้ ไม่อยาก ให้ถ่ายเนาะแต่ ขนาดลงเฟซลงอะไรนี่ต้องขออนุญาตนะครับ รูปขอถ่ายรูปเพราะว่าบางทีแกก็ไม่อยาก ให้ใครนี่บางคนมาด้วยผลประโยชน์อะไรเงี้ยคิดผลประโยชน์กับท่านเงี้ย ท่านก็บอกไม่ให้มาเลยท่านไม่อยากให้มา แล้วก็ไม่ได้มาครับผมจริงครับผมไม่ได้มาด้วย นี่ครับ ขนาดลูกศิษย์คนหนึ่ง ของแกคนที่หนึ่งในที่ว่าสร้างเนี่ยครับก้นกุฏิเคยบวชเคยอะไรกับเขาเขาเรียกมหาเนาะท่านมหา <laughs> ผมเรียกเขามหา เขาเป็นทนายความอยู่ เขาเป็นทนายความเรียนจบแล้ว กราบลาหลวงปู่จะไปทำงานต่างจังหวัดหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ ก็พูดไม่เยอะเนาะก็ไม่ได้บอกหลวงปู่ด้วยว่ายังไม่ได้บอกเลยว่าจะไปไหน หลวงปู่ท่านทักท้วงมาเนาะ โอ้จะไปไอ้ ต่างจังหวัดนี่เอา ทุเรียนมาฝาก หน่อยเด้อ หลวงปู่บอกหลวงปู่เซียว ทุเรียนมาฝากหน่อยเด้อ โอ้ไปอยู่นู่นก็ จะได้กลับมาหรือเปล่าเนาะคิดฮอดกันแน่เด้อส่งทุเรียนมาด้วยเด้อหลวงปู่พูดเป็นในๆเนาะ ก็ไม่คิดอะไรมากก็ว่าอ๋อทุเรียนมันแพงเนาะลูกศิษย์คนนั้นก็ว่าเนาะคนกุฏิ ทุเรียนแพงซื้อมาก็ไม่ได้เนาะ เลยว่าหลวงปู่ว่าเอาทุเรียนฟรีมากินนำเด้อ เป็นคนอีสานเนาะ อยู่นั่นไม่ถึง3 เดือนครับรู้ไหมได้เมีย เจ้าของสวนทุเรียนครับผม <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับหลวงปู่รู้ล่วงหน้าครับผม อันนี้ก็มาชมเนื้อดีกว่าเลยครับโอ้ผ่านไป5 นาทีแล้ว มาชมเนื้อดีกว่าโอ้ ขออภัยครับผม นี่ครับ ชมเนื้อชมตะกรุดดีกว่านะครับ ตะกรุดตะกั่ว อันนี้ไม่ได้ปั๊มนะครับ นี่เป็นรอยจารท่านเอง เขียนเอง ซึ่งตะกั่วไม่ได้ว่าจะซื้อมาหรือจะอะไรมานะครับ แล้วแต่จะมีแบบ ท่านทำแบบ ท่านทำแบบยังไง ท่านทำแบบให้ของมีคุณค่านะ ให้มันมีคุณค่านะ ถ้าซื้อมาท่านว่ามันก็เป็นของชนิดนึงเนาะ บางทีบางคนบางท่านนี่เขาก็ไม่แจกนะ ท่านก็ไม่ให้นะ เพราะว่าท่านว่าเอามอบให้ไปก็เหมือนสิ่งของเนาะ เพราะแกรู้จักอยู่ในใจนี่เนี่ยครับ มันมวลสารเป็นก้อนเป็นก้อน นี่ โอ้ กล้องบ่โฟกัสเลย มวลสารเป็นก้อนเป็นก้อนเลย นี่ครับ มาชมด้านหน้าครับผม นี่ครับ สวยงามครับผม อันนี้ก็พุทธคุณสุดยอดเหมือนกันครับผม มีประสบการณ์หลายอย่าง ชาวบ้านนี่สุดหวงเลยครับ ใครไปใครมา อยู่ ถ้าว่าของหลวงปู่บุญมีนี่ ลองไปถามดูนี่ เขาตอบไม่มีเลยครับ <laughs> นี่ครับ เขาหวงกันครับ แล้วท่านมีเมตตาครับผม แจกนู่นแจกนี่ ผมไปบางทีได้ โอ้ ไอ้ของกงของกินเพียบ วันพระนี่ผมไม่อยากจะไปครับผม ว่าของผมได้กลับมาเต็มรถเลย <laughs> ท่านมีเมตตาแจกนู่นแจกตะกรุดแจกนั่นแจกนี่แจกเงินให้เด็กเล็กเด็กแดงครับผม นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผม หลวงปู่บุญมี หรือใครสนใจประวัติเดี๋ยวผมจะหามาให้ชมครับผม ใน YouTube ก็มีครับ บางคนเขาก็ลงไว้ครับผม ลองกดดูครับผม หลวงปู่บุญมี ขันติโก หรือไงเนี่ยแหละ ผมจำฉายาท่านไม่ได้เนาะ หลวงปู่บุญสารเนาะ เอาละครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามครับผม